คุณปัญญาธรรมา ปัญญาปุญญาไม่ใช่ปัญญาปุญญาธรรมา ศีลเป็นปรมัตถสัจจะนั้นเข้าใจ ศีลเป็นปรมัตถสัจจะนั้นเข้าใจ เป็นสมมุติด้วยไม่เข้าใจ นะ ศีลเป็นปรมัตถสัจจะนั้นเข้าใจเป็นสมมุติด้วยไม่เข้าใจ โอ้ข้ามขั้นเลยเนาะ ที่จริงศีลเนี่ย มันเป็นบัญญัติ ที่เอามาปฏิบัติแล้วจะเกิดปรมัตถ์เกิดอธิจิต ด้วยอธิปัญญา อธิจิตที่มันเกิดสมบูรณ์ก็เรียกว่ามีมุตติ มันก็เป็นอธิมุตติก่อนแล้วก็เป็นเป็นวิมุตติ นะ เพราะคนปฏิบัติศีล ก็จะไปเข้าถึงปรมัตถ์ คนปฏิบัติศีลไม่เป็นปรมัตถ์ คนนั้นไม่รู้จักศีล นะทุกวันนี้ไม่รู้จักศีลกันแล้ว ปฏิบัติศีลไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีปรมัตถ์ นะไม่เข้าถึงจิต แล้วไปอธิบายไปสอนกันว่าจิตนั้นควบคุมกายวาจา ส่วนสมาธินั้นคุณไปหลับตาเอา แยกธรรมะพระพุทธเจ้าท่านศีลสมาธิปัญญาแยกของท่านออกไปสินี้ ตัดส่วนปัญญาไปอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ตัดส่วนสมาธิไปอย่างหนึ่ง ศีล ปัญญาบอกว่า ไปอีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะศีลควบคุมกายกับวาจา ปัญญาก็เลยกลายเป็นตรรกศาสตร์ เป็นนั่งสมาธิหลับตาแล้วก็จะเกิดปัญญา ว่างั้น ไม่มีนั่งหลับตาแล้วปัญญาไม่มีทางเกิดมีแต่สัญญาสัญญาทั้งหมดนั้นจะอยู่ในทิฏฐิหกสิบสอง นั่งหลับตาเป็นเจโตสมาธิ จะเกิด ทิฏฐิได้หกสิบสอง ไม่มีทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ ไม่มีนิพพานได้ ในปัจจุบันเพราะคุณหลับตาปัจจุบันคุณหายหมด หลับตาคุณอยู่แต่ในอดีตกับอนาคต ปัจจุบันจะต้องมีผัสสะเป็นปัจจัยขณะนี้ปัจจุบัน ปัจจุบันต้องมี อาโลกะ ต้องมี ถ้าจะเป็นสัญญาก็ต้องสัญญาที่ตื่นมาอยู่กับโลก อาโลกะสัญญา สัญญาที่มีแสงสว่างอาโลกะหมายความว่าโลกที่มีพระอาทิตย์มีแสงกระทบโลกเนี่ย เรียกว่าเป็นอาโลกะเป็นโลกที่เปิดมีจักษุ มีดวงตาเปิด เพราะฉะนั้นจะตรัสรู้ของพระเจ้าต้องมีจักษุมีปัญญามีญาณมีวิชามีอาโลกะ นี่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเราตรัสรู้ด้วย จักษุ ปัญญาญาณวิชาอาโลกะ เพราะคนจะรู้คนจะตรัสรู้นั้นหลับตาหมดทาง คนไปนั่งหลับตาสมาธิไม่มีทางจะบรรลุธรรมเลย เป็นของเดรัจฉี ตั้งแต่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาโอ้โหเดรัจฉีเต็มป่า ท่านก็มาสอนรื้อฟื้นขึ้นเสร็จ ศาสนาพุทธผ่านไป สองพันห้าร้อย หกร้อย ปี หันกลับไปเป็นฤาษีหมดเลย ไปยึดเอาอย่างฤาษีหมดออกป่าแล้วก็หลับตาแล้วก็เดรัจฉานวิชาเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลย อาตมาก็ต้องมาฟื้นขึ้นมาก่อกู้เพราะอาตมาเป็นสยังอภิญญา พูดโดยไม่ได้อวดตัวอวดตนพูดโดยไม่มีตัวตนนะอาตมาพูดขอยืนยันว่าอาตมาไม่ได้เล่นลิ้นไม่ได้พูด คารม ภาษาเล่นลิ้นพูดสัจจะอย่างเดียว ที่พูดนี่เป็นสัจธรรมทั้งนั้น มันน่าเห็นใจจริงๆมันน่าสงสารจริงๆก็ได้แต่พูดไปอย่างนี้แหละอาตมาก็เหนื่อยก็รู้ว่าเหนื่อย ก็ต้องทำเพราะว่ามันเรื่องยากมากเลยที่จะรื้อฟื้น ถ้าพระพุทธเจ้าท่านมาสอนศาสนาคนก็นับถือพระพุทธเจ้าโอ้โหต้องตรัสยังไงต้องเป็นอย่างนั้น ส่วนโพธิรักษ์นี่มาในปางนี้ ปางที่ยากยากอย่างไรเพราะเขาทั้งหมดได้หลงผิดไปยึดเอาความผิดเป็นความถูก อาตมาก็จะต้องมากลับเอาความถูกกลับมาเป็นความ ไม่ขออภัยบอกว่าคุณไปยึดผิดเนี่ยเป็นถูกเนี่ยมันผิด เอาความถูกมา คืนกลบความผิดให้ได้ เขาไม่เชื่อเพราะอาตมาลูกไม่หล่อพ่อไม่รวย ความรู้ไม่มีเพราะไม่ได้มีสำนักไม่ได้เรียนจากตักกศิลาธรรมะ เอกตรีโทเอกก็ไม่มีปริญญาหนึ่งสองสามก็ไม่มี ครูบาอาจารย์ก็ไม่มี สำนักเรียนก็ไม่มีศิษย์พี่ศิษย์น้องก็ไม่มี โอ้ยกำพลอยจริงๆ กำพลอยนี่ยิ่งกว่ากำพร้า กำพร้านี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ แต่กำพลอยนี่โอ้โหหาพี่หาน้องหาเพื่อนหาฝูงไม่ได้เลย อ่ายิ่งกระโดดเดี่ยวแล้วเกินว่าเวที่สุดเลยกำพลอย